เคลื่อนไหว เบียร์ เดอะวอยซ์ โพสต์รูปวิดีโอคอล ท็อป L A Z Y L O X Y พร้อมข้อความเศร้า หลังเจอคุกคามหลังกลายเป็นกระแสร้อนในโลกโซเชียล ที่ทำเอาแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียร์เดอะวอยซ์ ติดเทรนด์ชั่วข้ามคืน สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีข่าวลือออกว่ามีภาพและคลิปหลุดของนักร้องสาวเสียงหวานอ ย่าง เบียร์เดอะวอยซ์ จนอดีตหวานใจอย่าง ท็อป L A Z Y L O X Y ทนไม่ไหวจนต้องออกมาเคลื่อนไหว ไอ จี Story เพื่อเตือนสติชาวเน็ตหลายๆคนให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว ซึ่งต่อมาด้านของหนุ่มท็อปได้โพสต์สตอรี่ขณะวิดีโอคอลกับสาวเบียร์ พร้อมชูสองนิ้วให้กำลังใจกันและกัน ส่วนด้านของสาวเบียร์ก็ได้รีสตอรี่ดังกล่าวพร้อมแคปชั่นว่า Thank you so much นากะ when I'm sad you sad when you sad I'm sadder ขอบคุณนะคะ เมื่อเราเศร้าเธอก็เศร้าแต่วันที่เธอเศร้าฉันเศร้ากว่า